ขนมเบื้องยวนไส้แน่นๆ
วันนี้เรามาทำอะไร คะ
70.
คนนี้ใครคะไม่รู้มานั่งด้วย
วันนี้เรามากับเจ้าแม่ร้านเพชรนะคะ
อุตส่าห์จู เมา
เจ้าแม่ร้านเพชร
อายแล้วอายแล้วอายแล้วอาย
วันนี้เรากินแหนมเนือง ซึ่งเข้ากับชุดเจ๊อ้ำมาก
บ้านนี่หนาวเบาๆค่ะ24 องศา25เบาๆ
เบาๆ โอ้ยไปเปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนใหม่ไปเปลี่ยนใหม่ ขนมเบื้องยวนดูไส้
เรื่องยวน
แน่นๆ
วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาร้านอะไร วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำอะไร โอเค วันนี้นะคะเรามาวันเกิดนะคะคุณพ่อประดิษฐ์
ต้องวัยรุ่นเนี่ยตอนเนี้ยต้อง
ใช่แต่วัยรุ่นวันนี้เรามาวันเกิดคุณพ่อนะคะ คุณพ่อวันนี้คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
ก็วัยรุ่นต้องวัยรุ่น
คุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่
อ๋อ 74
โอ้ตอนนี้พ่ออายุ 47 นะคะเป็นพี่หนูแค่2 ปีเท่านั้นเองนะคะ เกิดอะไรกันใช่ไหมคะ happy มากเลยวันนี้นะคะทุกคนนะคะพี่หัน นี่ลูกสาวลูกสาวลูกสาวชูมือเลยค่ะลูกสาวยกมือหน่อยยกมือหน่อยโอเคคนนี้มาไกล มาไกลแต่มาถึงคนนี้ใครคะคนนี้ใครคนนี้ใครคนนี้ใครคะ ไม่รู้มานั่งด้วย Who are you?
นั่นแหละแล้วก็ตักเข้าปากเลย นั่นแหละ
So much tonight อ่ะ Too much one 2 ลิตร โอเค
โอกาสได้ไหนหันแก้วมาเลย
ไม่มีปัญหาวันนี้ อร่อย หวาน พ่อยิ้มหน่อยสบาย พี่ตายพี่ตายน้องป่านหนึ่งสองสาม โอ้เค้กดีมากเลยอ่ะเค้กดี ไม่หยุดนะ ไม่หยุดมานะพ่อก็ต้องหยุดอยู่
บอสเป็นยังไงเธอ
ได้เลย พูดต่อไป
เจ้าของเค้กเจ้าของเค้ก ขอบคุณมาก หมาเสียชีวิตแล้ว ไหนดู
ไม่เป็นไรมี
หมาเสียชีวิต หมาเสียชีวิต
ณเวลานี้
สงสารโอ้
ตาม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 